เด็กสาวคนเมืองหลงเข้าไปในป่าลึก ในความมืดนั้นมีบางอย่างติดตามเธออยู่ เธอคิดว่าตนเองกำลังจะตาย แต่ทันใดนั้น เด็กหนุ่มชาวนาผู้ที่เธอไม่เคยรู้จักมาก่อน ก็ปรากฏตัวขึ้น อุ้มเธอหนีออกมาจากเงามืดที่เหมือนสัตว์ร้าย เธอเริ่มเชื่อใจเขา เริ่มผูกพัน จนหัวใจเต้นแรงทุกครั้งที่ได้มองหน้า แต่เธอไม่รู้เลยว่า มีใครบางคนกำลังมองทุกอย่างอยู่ห่างๆ ชายคนนั้นไม่ใช่ศัตรูในป่า แต่เป็นคนที่ใกล้ตัวที่สุดของเธอเอง คนที่ควรปกป้อง กลับเป็นคนที่เริ่มวางแผนทำร้ายเธอ และต้องการกำจัดเด็กหนุ่มชาวนาคนนั้น ให้หายไปจากชีวิตของเธอตลอดกาล ความจริงที่ซ่อนอยู่ในเงามืดกำลังจะถูกเปิดเผย และเมื่อเธอรู้ เธอจะไม่มีวันมองคนที่รักเหมือนเดิมอีกต่อไป ฉากเปิดมืดสนิท มีเพียงเสียงหอบหายใจของหญิงสาวคนหนึ่ง แรง สั่น เหมือนกำลังวิ่งหนีอะไรบางอย่างที่ไม่มีรูปร่าง ใบไม้เสียดสีกันดังกรอบแกรบ กลิ่นดินเปียกชื้นแทงขึ้นมาถึงปลายจมูก เธอหยุด มองซ้าย มองขวา ทุกอย่างว่างเปล่า แต่ความกลัวกลับแน่นขึ้นเหมือนมือที่บีบคอเธอจนแทบขาดอากาศ เธอเป็นเด็กสาวเมืองใหญ่ ลูกเศรษฐีที่ไม่เคยแม้แต่เดินบนดินที่มีรอยสัตว์ป่า วันนี้เธอหลงอยู่กลางป่าลึกของหมู่บ้านเล็กๆ เพราะการเที่ยวเล่นที่เธอคิดว่าจะสนุก กลายเป็นฝันร้าย เสียงกิ่งไม้หักดังแอครกด้านหลัง หัวใจเธอกระตุก ร่างทั้งร่างแข็งค้าง กลิ่นคาวบางอย่างลอยมาตามลม เหมือนสัตว์ร้ายกำลังซุ่มรออยู่ไม่ไกล ทันใดนั้น มีมือหนึ่งคว้าแขนเธอจากด้านข้าง เธอสะดุ้งจนแทบร้อง แต่ถูกปิดปากไว้ด้วยมือสากๆ เสียงกระซิบแผ่วเบา แต่หนักแน่นจนเธอขนลุก ถ้าคุณร้องคุณจะไม่รอด มันเป็นเสียงของเด็กหนุ่มในหมู่บ้าน ลูกชาวนา เสื้อผ้าของเขาขาดเป็นรู ตัวเต็มไปด้วยฝุ่นโคลน ดวงตาคมเข้มมองไปรอบๆอย่างระแวดระวัง เหมือนเขาคุ้นกับเงามืดของป่านี้เป็นอย่างดี เขาพาเธอหมอบลงหลังพุ่มไม้ ไม่พูด ไม่อธิบาย มีเพียงเสียงลมหายใจของเขา หนัก เป็นจังหวะ มั่นคง ตรงกันข้ามกับเสียงหัวใจของเธอที่เต้นแรงจนเจ็บหน้าอก เธอไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร แต่เขาเป็นคนเดียวที่ยืนอยู่ระหว่างเธอกับความตาย เงาดำของสัตว์ร้ายเดินผ่านไปช้าๆ เสียงกรงเล็บขูดตามพื้นดินทำให้เธอแทบจะร้องไห้ เขาขยับตัวเล็กน้อย กำมีดปลายแหลมในมือ เหมือนพร้อมจะสู้หากมันหันกลับมา สัตว์ร้ายเดินหายไปในพงหมามุย เด็กหนุ่มถอนหายใจ เขาคว้าแขนเธออีกครั้ง ดึงให้เดินตามเขาอย่างเร่งรีบ เสียงของเขาสั่นเล็กน้อย คุณไม่คอวอระมาแถวนี้ จะมีคนตายได้ง่ายมาก เธอมองหน้าเขา แสงอาทิตย์ลอดใบไม้ลงมากระทบใบหน้าของเขา เผยให้เห็นรอยขีดข่วนจางๆ เหมือนเขาเพิ่งเผชิญอะไรบางอย่างที่โหดร้ายกว่าสัตว์ป่า เขาช่วยเธอออกจากป่า พาไปถึงหมู่บ้าน พาไปดื่มน้ำ พาไปพัก และพาไปให้สัญญาณโทรศัพท์ที่เธอสามารถติดต่อครอบครัวได้ แต่หัวใจของเธอกลับไม่ออกไปจากหมู่บ้าน เหมือนถูกทิ้งไว้ข้างในอ้อมแขนที่หยาบกร้านของเด็กหนุ่มคนนั้น วันต่อมา เธอกลับมาอีก พร้อมรอยยิ้มที่เขาไม่เข้าใจว่ามาจากไหน เขาพยายามหลีกหนี แต่เธอยิ่งตามมาหา ถามเรื่องเขา ถามเรื่องครอบครัว ถามเรื่องชีวิตที่เขาไม่เคยคิดว่าใครจะสนใจ หัวใจของเธอเริ่มเต้นแรงทุกครั้งที่เห็นเขา แต่หัวใจของเขากลับเต้นแรงเพราะความกลัว กลัวว่าคนรวยกับคนจนไม่ควรยืนใกล้กันเกินไป กลัวปัญหาที่ตามมา และปัญหาก็มาเร็วกว่าเขาคิด รถหรูคันหนึ่งจอดหน้าหมู่บ้าน ประตูเปิด ชายหนุ่มเมืองหล่อเหลาแต่เต็มไปด้วยความเย่อหยิ่งก้าวลงมา เขาเป็นแฟนของเธอ เธอไม่ปิดบัง เด็กหนุ่มชาวนารู้สึกเหมือนลมหายใจหยุดไปหนึ่งจังหวะ เขายืนเฉย ไม่พูด ไม่ตอบ เพียงมองชายคนนั้นเหมือนมองงูที่พร้อมจะกัด ชายเมืองยิ้มแบบคนที่ไม่เคยล้มเหลวในชีวิต ยิ้มที่เต็มไปด้วยความถือดี ยิ้มที่ทำให้เธอรู้สึกหนาวทั้งตัว เขายื่นมือไปลูบหัวเธอ แต่เธอกลับถอยหลังเล็กน้อยอย่างไม่รู้ตัว และเขาเห็นมัน แววตาของเธอ เวลามองเด็กหนุ่มชาวนา มันไม่เหมือนเดิม รอยยิ้มของเขาหายไป แทนที่ด้วยน้ำเสียงเย็นเยือกที่เด็กหนุ่มจำได้ไม่ลืม เสียงที่เหมือนกำลังบีบคอใครบางคนอย่างช้าๆ ขอบใจมากนะที่ช่วยแฟนของฉัน อัญญประกาศคู่ แต่สายตาของเขากลับไม่ใช่สายตาขอบคุณ มันเต็มไปด้วยประกายอันตรายที่ทำให้เด็กหนุ่มสั่นวูบในอก เด็กหนุ่มรู้ทันทีว่าเขาไม่ได้มาเพื่อขอบคุณ เขามาเพื่อตัดปัญหา และปัญหานั้นคือเขา เรื่องราวเพิ่งเริ่มต้น และความจริงที่ซ่อนอยู่ในป่านั้นกำลังกลับมาหาเธออีกครั้ง พร้อมความจริงที่เธอไม่เคยคิดว่าจะได้ยินจากปากของเด็กหนุ่มชาวนา เขาบอกเธอว่า สัตว์ร้ายที่เธอเจอในป่า ไม่ใช่สัตว์ มันเป็นคน คนที่ตั้งใจให้เธอหลงเข้าไปในป่า และคนนั้นอาจอยู่ใกล้เธออกว่าที่เธอคิดมากกว่าที่สุดในชีวิตของเธอ เด็กสาวตัวแข็งเทื่อ ลมหายใจสะดุด หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะดันกระดูกซี่โครงออกมา คนเหรอ เธอถามเสียงเบา แผ่ว สั่น เหมือนกลัวคำตอบที่จะได้ยิน เด็กหนุ่มชาวนาก้มหน้า กำมีดปลายแหลมที่พกติดตัว น้ำเสียงของเขาหนักเหมือนหิน แต่พูดช้าชัด ทุกคำฟังแล้วเหมือนเลือดหยุดไหล ใช่ มันเป็นคน แอลมันตั้งใจจะทำให้คุณกลัวจนออกนอกเส้นทาง ถ้าผมไม่เจอคุณก่อน คุณอาจไม่ออกจากป่านั้น เธอกลืนน้ำลาย ความเย็นวูบหนึ่งไหลผ่านสันหลัง เหมือนมีมือเย็นๆแตะต้นคอ เด็กหนุ่มมองหน้าเธอ เงียบ แต่สายตาของเขามีคำถามหนึ่ง คำถามที่เขาไม่อยากถาม แต่จำเป็นต้องถาม วันนั้นมีใครบ้างที่รู้ว่าคุณจะเข้าไปในป่า เธอเผลอหันไปมองทางถนนฝุ่นที่รถหรูคันนั้นจอดอยู่ ชายหนุ่มผู้เป็นแฟนของเธอกำลังยืนคุยโทรศัพท์มองมาทางเธอยิ้มให้ยิ้มที่ควรทำให้เธออุ่นใจแต่กลับทำให้เธอหนาวจนขนลุกคำตอบชัดเจนแต่เธอไม่อยากยอมรับมันเธอกระซิบเบาเขาเขาคนเดียวที่รู้เด็กหนุ่มเม้มปากมือที่จับมีดแน่นขึ้นเส้นเลือดบนแขนปูดขึ้นจนเห็นชัดผมคิดไว้แล้วเสียงของเขาเย็นนิ่งเหมือนน้ำในบ่อที่ไม่มีใครแตะมาตั้งแต่ปีที่แล้ว ก่อนเธอจะทันถามอะไรต่อเสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นด้านหลังเธอสะดุ้งหันไปเห็นแฟนของเธอเดินเข้ามา รอยยิ้มของเขากว้างขึ้นแต่ดวงตาไร้แววเหมือนคนที่กำลังสวมหน้ากากที่หล่นบ่อยเกินไปที่รักคุยอะไรกับเขานานเลยนะเสียงของเขานุ่มแต่น้ำเสียงนุ่มนั้นเหมือนมีมีดซ่อนอยู่ข้างใน เด็กหนุ่มชาวนาไม่ตอบแต่ยืนขวางด้านหน้าเธอโดยที่ตัวเองก็ไม่รู้ตัว เหมือนร่างของเขาขยับเองโดยสัญชาตญาณปกป้องแฟนของเธอเหลือบมองมีดในมือเด็กหนุ่ม หัวเราะเบาๆเหมือนเห็นของเล่นโอ้ยังพกมีดอยู่เหรอกลัวอะไรล่ะในหมู่บ้านนี้ไม่มีอะไรอันตรายหรอกนอกจากเขาหยุดพูดยิ้มช้าๆยิ้มแบบคนที่ชอบดูสัตว์ดิ้นก่อนตายคนที่ไม่รู้จักที่ของตัวเองเด็กสาวตัวสั่นเธอรู้สึกได้ทันทีว่าคำพูดนั้นไม่ใช่คำพูดลอยๆมันพุ่งตรงไปที่เด็กหนุ่มชาวนาแบบจงใจ ลมพัดผ่านฝุ่นลอยขึ้นเหมือนทั้งหมู่บ้านหยุดหายใจพร้อมกัน เด็กสัตว์เลี้ยงในบ้านเงียบไก่ไม่ขันลมไม่ขยับใบไม้ทุกอย่างเหมือนถูกตรึงไว้ในความเงียบที่อันตรายและในความเงียบนั้นเขาแฟนของเธอพูดประโยคหนึ่งที่ทำให้หัวใจของเธอหยุดเต้นไปหนึ่งจังหวะ วันนั้นฉันเป็นคนพาเธอเข้าไปในป่าเธอจำได้หรือเปล่าเธอหน้าเสียไม่คิดว่าเขาจะพูดออกมาตรงๆแบบนั้น เด็กหนุ่มชาวนาเบิกตากำมีดจนข้อครึ่งสีขาวเขายิ้มต่อเหมือนกำลังเพลิดเพลินกับการเห็นเธอกลัวฉันแค่อยากสอนบทเรียนให้เธอรู้ว่าอย่าออกจากสายตาฉันอีกแต่ดันมีเด็กบ้านนอกคนหนึ่งเข้ามายุ่งสายตาเขาหันไปที่เด็กหนุ่มเต็มไปด้วยความเกลียดชังรุนแรงอันตรายเหมือนกำลังบอกว่าความผิดทั้งหมดคือเด็กหนุ่มคนนี้ เด็กสาวถอยหลังมือสั่นจนแทบยกไม่ขึ้นเสียงหัวใจเธอดังจนเธอคิดว่าทั้งหมู่บ้านต้องได้ยิน เด็กหนุ่มชาวนาก้าวหนึ่งไปข้างหน้ายืนบังเธอดวงตาของเขาเปลี่ยนไป จากความกลัวกลายเป็นความพร้อมจะปกป้องแม้ต้องแลกด้วยชีวิตก็ตามแต่สิ่งที่ทำให้เธอช็อกที่สุดไม่ใช่คำสารภาพนั้นไม่ใช่แววตาของเด็กหนุ่ม ไม่ใช่มีดในมือแต่เป็นรอยยิ้มของแฟนเธอรอยยิ้มที่ค่อยๆเปลี่ยนเป็นรอยยิ้มแบบคนที่คิดจะลงมือทำบางอย่างต่อหน้าตาเธอ เธออ้าปากจะร้อง แต่สายตาเขาเฉียบคมจนทำให้เสียงติดคอ เขากำลังก้าวเข้ามา ทางเดียว ช้าช้าๆแน่นอน เหมือนนักล่าที่รู้ว่าทุกอย่างอยู่ในกำมือ และในขณะนั้นเอง เด็กหนุ่มชาวนาพูดขึ้น เสียงนิ่ง สั้น แต่ทำให้ทุกอย่างหยุด ผมรู้ว่าในป่ามีใครอีกคนอยู่วันนั้น แฟนของเธอหยุดเดิน เหมือนถูกตีเข้าที่กลางอก ดวงตาเขาวูบหนึ่ง รอยยิ้มเลือนหาย เธอมองหน้าเด็กหนุ่ม สับสน ตกใจ ไม่เข้าใจ ใคร เธอถามเบาๆ เด็กหนุ่มชาวนาหันกลับมามองเธอ สายตาหนัก เต็มไปด้วยความจริงที่เขาซ่อนมาตลอด คนที่เขาส่งเข้าไปตามคุณ คนที่เขาจ้าง ให้ทำให้คุณหลงเข้าไปลึกกว่านั้น ลมหายใจของเธอขาดห่วง เธอรู้ทันทีว่าความจริงต่อจากนี้จะเจ็บยิ่งกว่าเดิม เรื่องราวกำลังก้าวสู่จุดที่ความลับทั้งหมดจะถูกเปิดเผย เด็กสาวยืนนิ่ง หัวใจเต้นแรงจนเหมือนกำลังจะหลุดออกจากกอก เธอมองเด็กหนุ่มชาวนา มองแฟนตัวเอง สลับไปมา เหมือนโลกกำลังหมุนเร็วเกินกว่าจะตั้งสติได้ เขาจ้างใคร เธอถามเสียงแผ่ว คอแห้งจนพูดแทบไม่ออก เด็กหนุ่มชาวนาช้าช้าเงยหน้าขึ้น แววตาของเขามืด หนัก เหมือนกำลังเล่าบางอย่างที่ไม่อยากจำ คนในหมู่บ้าน คนที่รู้เส้นทางในป่า คนที่รู้ว่าตรงไหนอันตรายที่สุด และรู้พอว่าจะพาคุณหลงไปได้ง่ายแค่ไหน แฟนของเธอยืนนิ่ง สีหน้าเริ่มเปลี่ยน จากมั่นใจ เป็นตึงเครียด เหมือนกำแพงที่เขาสร้างไว้กำลังร้าวทีละนิด เขาหัวเราะเบาๆ เสียงแห้ง ฝืน เหมือนคนเริ่มจนมุม อย่ามาใส่ร้ายฉัน เธอจะเชื่อเด็กบ้านนอกมากกว่าฉันจริงๆเหรอ เด็กหนุ่มไม่ตอบ แต่หยิบบางอย่างจากกระเป๋ากางเกง ช้าๆ มั่นคง เหมือนสิ่งนั้นกำลังจะเปลี่ยนเกมทั้งหมด มันเป็นผ้า ผ้าผืนหนึ่ง เปื้อนดิน ฝุ่นติดอยู่เต็ม แต่ตรงมุมผ้า มีโลโก้เล็กๆปักอยู่ โลโก้ของแบรนด์ที่มีแต่คนรวยมากเท่านั้นที่สั่งผลิต เธอรู้จักโลโก้นั้นดี เพราะเป็นคอลเลกชันที่เธอซื้อให้แฟนของเธอเมื่อต้นปี เธอเงยหน้าขึ้น ช้า เหมือนกำลังยกหัวขึ้นจากโคลนเหนียวๆ นี่มัน ของคุณ แฟนของเธอถอยหลังหนึ่งก้าว ดวงตาเขาวูบ รอยยิ้มแตกระแหงเหมือนกระจกที่โดนค้อนฟาด เด็กหนุ่มชาวนาพูดต่อ เสียงต่ำ เหมือนทุกคำคือโทษประหาร ผมเจอมันในจุดที่คุณทำให้เธอหลงเข้าไป ใกล้ก้อนหินที่มีรอยขูด เหมือนมีคนล้มอยู่ตรงนั้น และผ้าเส้นนี้โดนเกี่ยวหลุด เธอหลับตา น้ำตาไหลทันที เหมือนมันไม่รอให้เธอทำใจ ความจริงที่เธอไม่อยากเชื่อ กำลังบีบคอเธออย่างช้าๆ แฟนของเธอพยายามยิ้มอีกครั้ง แต่ยิ่งยิ้ม ดวงตายิ่งว่างเปล่า เหมือนคนเสียสติไปแล้วครึ่งหนึ่ง ก็แค่ผ้าผืนเดียว จะไปพิสูจน์อะไรได้ เด็กหนุ่มชาวนาสูดลมหายใจ วางผ้าลงบนพื้น สภาพเหมือนวางหลักฐานบนโต๊ะสอบสวน มันไม่ใช่แค่ผ้า มันมีเลือดด้วย เสียงของเขาคำสุดท้ายหนักจนดินสะเทือน เด็กสาวเบิกตากว้าง มือเธอปิดปากตัวเอง น้ำตาไหลไม่หยุด แฟนของเธอไม่ตอบ เขาเห็นรอยเลือดจางๆบนผ้า รอยที่เขาจำได้ดี เพราะมันมาจากแผลที่เขาข่วนกับกิ่งไม้ ตอนที่รีบออกจากจุดนั้นหลังจากผลักเธอให้ล้มชนหิน เธอถามเบาๆ เหมือนเสียงคนที่กำลังตายทั้งเป็น ทำไม คุณทำแบบนี้ทำไม แฟนของเธอกัดฟัน เส้นเลือดที่ขมับปูดจนเห็นชัด เขาชี้ไปที่เด็กหนุ่ม เพราะไอ้เด็กนี่ เพราะมันทำให้เธอหันมามองคนอื่น ทั้งที่ควรมองฉันคนเดียว คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าใส่กลางอกเธอ เด็กหนุ่มชาวนาก้าวขวางเธอทันที ยืนเต็มตัว ดวงตาของเขาฉายแววบางอย่าง ไม่ใช่ความกลัว ไม่ใช่ความโกรธ แต่เป็นการตัดสินใจที่พร้อมจะปกป้องเธอจริงๆ แฟนของเธอกำหมัดแน่น เหมือนพร้อมจะกระโจนเข้าหา พร้อมจะทำทุกอย่าง ถ้ามันทำให้เธอกลับมาอยู่ในกำมืออีกครั้ง และในช่วงเสี้ยววินาทีนั้น อากาศทั้งหมู่บ้านหนักจนหายใจแทบไม่ออก เหมือนต้นไม้รอบๆ จะล้มทับใส่ เด็กหนุ่มชาวนามองแฟนของเธอตรงๆ เสียงเขาคมกริบเหมือนมีดที่เพิ่งลับกับหิน คุณเกือบทำให้เธอตาย และผอมาจากไม่ให้คุณเข้าใกล้เธออีก ทันใดนั้น แฟนของเธอก็ยิ้ม ยิ้มแบบสัตว์ที่เจอเหยื่อ ยิ้มที่ไม่ควรอยู่บนหน้าคน งั้นมาลองดูกัน เขาก้าวเข้ามา เร็ว แรง เหมือนกำลังพุ่งทำร้ายใครสักคนจนไม่สนว่าชีวิตใครจะพัง เด็กสาวกรีดร้อง เสียงดังจนสั่นไปทั้งลานหมู่บ้าน แต่ก่อนที่ร่างของแฟนจะถึงตัวเด็กหนุ่ม เด็กหนุ่มหันขวับ ยกแขนขึ้น มีดในมือสะท้อนแสง เสียงโลหะบางอย่างกระทบพื้นดิน ดังชัด เหมือนเสียงเปิดฉากของหายนะที่ไม่มีใครหยุดได้อีกต่อไป เรื่องราวกำลังเข้าสู่จุดไคลแม็กซ์ที่แท้จริง เสียงโลหะตกกระทบพื้นดังแหลม ก้องไปทั้งลานบ้าน ทุกคนชะงัก แม้แต่ลมก็เหมือนหยุดพัด มันคือมีดอีกเล่ม มีดที่แฟนของเธอซ่อนอยู่ในแขนเสื้อ มีดที่เขาเตรียมไว้เพื่อใช้กับใครบางคน ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่เพื่อป้องกันตัว แต่เพื่อทำร้ายมนุษย์ด้วยกัน ดวงตาเด็กสาวเบิกกว้าง ความจริงถาโถมเข้ามาเหมือนคลื่นยักษ์ เขาไม่ได้มาแค่ดึงเธอกลับไป เขามาเพื่อกำจัดเด็กหนุ่มชาวนา แฟนของเธอคำรามในคอ เสียงต่ำ หนัก เหมือนสัตว์บ้าคลั่งที่ถูก corner เขาย่อตัว เตรียมพุ่ง เหมือนนักล่าที่รอเพียงจังหวะเดียว เด็กหนุ่มชาวนาขยับเท้า ถอยหลังเพียงครึ่งก้าว สายตาคม ว่องไว เหมือนรู้ทิศทางอันตราย แต่เขาไม่ได้ยกมีดเพื่อโจมตี เขายกมันเพื่อกัน เพื่อปกป้อง เด็กสาวกรีดร้อง เสียงสั่นเหมือนลมหายใจขาด หยุด อย่าทำอะไรเขา แต่เสียงของเธอเบาเกินไป ถูกความบ้าคลั่งของผู้ชายที่หลงตัวเองทับกลบ แฟนของเธอกระโจนเข้ามาเต็มแรง แขนเหยียด มือเปล่า แต่ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความตั้งใจจะทำร้าย เด็กหนุ่มชาวนาบิดตัว หลบอย่างเฉียดฉิว แรงพุ่งของแฟนเธอมากจนเสียหลัก เกือบล้มใส่กองฟืน เขาหันกลับมา เร็ว รุนแรง สายตาเต็มไปด้วยความแค้น แกมันขวางฉันทุกอย่าง แกมันตัวปัญหา คำด่านั้นพุ่งออกมาจากฟันที่บดแน่น เหมือนเขาไม่ถือว่าเด็กหนุ่มเป็นคนอีกต่อไป เด็กหนุ่มกำมีดแน่น แต่เขาไม่โจมตี แม้ตอนนี้เขาจะมีโอกาสก็ตาม เขาเอาตัวเองบ้างเด็กสาว เธอซ่อนอยู่ข้างหลังเขา เหมือนร่างของเขากลายเป็นกำแพงที่แข็งแรงที่สุดในโลก แฟนของเธอยิ่งเห็นภาพนั้น ยิ่งคลั่ง ยิ่งรุนแรง เขาก้าวเร็วขึ้นเรื่อยๆ แต่ทุกก้าวนั้นเต็มไปด้วยความมืดในหัวใจ เด็กสาวร้อง น้ำตาไหล เสียงเธอสั่นจนพูดแทบไม่ออก หยุดเถอะ ฉันกลัว คุณทำฉันกลัวมาก ได้โปรด แต่คำพูดของเธอไม่ได้หยุดเขา มันกลับทำให้เขายิ่งเดือด เขาหันไปตะโกนใส่เธอ เพราะเธอถึงต้องเป็นของฉันคนเดียว ไม่ใช่ของมัน เด็กหนุ่มกัดฟัน เสียงดังพอให้ได้ยิน เธอไม่ใช่ของใคร คุณไม่เคยรักเธอเลย คุณรักแค่ตัวเอง คำพูดนั้นเหมือนตบหน้าแฟนเธออย่างแรง เขาแผดเสียงออกมา เสียงเต็มไปด้วยความเกลียดชัง ถ้าไม่ได้เธอ ก็ไม่มีใครได้ เขาคว้าไม้จากข้างกองฟืน ยกขึ้นเหนือหัว เหมือนจะฟาดใส่ใครสักคนจนหัวแตก เด็กสาวกรีดร้องสุดเสียง เด็กหนุ่มชาวนาขยับตัว ดวงตาเขาวูบหนึ่ง เป็นประกาย ประกายที่มีทั้งความตัดใจและความกลัวจะเสียใครบางคนไป เขาก้าวออก ตรงเข้าไปรับแรงทั้งหมดแทนเธอ ไม้หนัก แรงฟาดรุนแรง หมุนลงมาอย่างเร็ว อากาศถูกผ่าเป็นสองเส้น และเสียงต่อจากนี้ คือเสียงที่ทำให้เด็กสาวหัวใจแตกเป็นชิ้น เสียงกระแทกดัง หนัก ชัด เหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน ไม้ไม่ได้ฟาดใส่เด็กสาว มันฟาดใส่เด็กหนุ่มเต็มแรง เขาล้มลง เสียงตัวกระแทกพื้นดินดังจนหัวใจเธอแทบหยุดเต้น เธอร้องลั่น เสียงแตก ปวด เจ็บ จนแทบขาดใจ เด็กหนุ่มหอบหายใจ เลือดซึมออกจากหน้าผาก ไหลลงข้างแก้ม หยดลงบนดินแห้งๆ ที่แตกร้าว เขาหันมามองเธอ สายตาอ่อน อุ่น แต่เจ็บจนแทบโฟกัสไม่ชัด ผมบอกแล้ว ผมมาจับไม่ให้เขาทำร้ายคุณ ร่างของเธอทรุดลง มือสั่น หัวใจพัง แฟนของเธอยืนหอบ ไม้ยังอยู่ในมือ ดวงตาแดง ป่าเถื่อน เหมือนคนที่ขาดสติไปแล้วทั้งตัว เขากำลังยกไม้ขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้แรงกว่าเดิม อันตรายกว่าเดิม และจงใจกว่าเดิม เขามุ่งเป้าไปที่เด็กหนุ่มที่ล้มอยู่บนพื้น ไม่มีทางหลบ ไม่มีแรงพอจะลุก ไม่มีโอกาสรอด เด็กสาวตะโกนสุดเสียง เสียงสั่นจนเจ็บคอ หยุด อย่าทำแบบนี้ ได้โปรด เขาไม่ผิด แต่แฟนของเธอไม่ได้ฟัง ไม่แม้แต่หันมามอง เขายกไม้ขึ้นเหนือหัว ช้า มั่นคง แน่น เหมือนกำลังเตรียมจบชีวิตใครบางคน และในเสี้ยววินาที ก่อนที่ไม้จะฟาดลงอีกครั้ง ก่อนชีวิตหนึ่งจะดับ ก่อนเธอจะต้องเห็นบางอย่างที่หัวใจจะไม่มีวันลืม เสียงใหม่ก็ดังขึ้น จากด้านหลังพวกเขา วางไม้ลงเดี๋ยวนี้ เป็นเสียงที่หนัก แข็ง และมีอำนาจมากพอจะหยุดสัตว์ที่คลั่งได้ในทันที เสียงนั้นจะเป็นผู้เปลี่ยนชะตาของทุกคนตรงนั้น ฉันพร้อมเขียนต่อทันทีเมื่อคุณต้องการ แฟนของเธอชะงัก แขนหยุดค้างกลางอากาศ ดวงตาหันไปตามเสียง เหมือนสัตว์ที่ถูกจับได้คาหนังคาเขา เด็กสาวหันกลับไปดู หัวใจเต้นแรงจนเจ็บในอก ชายวัยกลางคนยืนอยู่ใต้ต้นไทร ร่างสูง สีหน้าเรียบ แต่ดวงตาคมกริบจนทำให้ทุกคนกลั้นหายใจ เขาถือปืนล่าสัตว์ ปลายกระบอกชี้ต่ำ แต่เพียงพอที่จะทำให้คนคลั่งต้องหยุด เขาเป็นหัวหน้าผู้ใหญ่บ้าน ชายที่ทุกคนในหมู่บ้านเคารพ และไม่มีใครกล้าทำร้ายใครต่อหน้าตาเขา แฟนของเธอกัดฟัน ฝีเท้าเริ่มสั่น แต่ความโกรธและความอับอายทำให้เขายังไม่ยอมลดไม้ลง อย่าเข้ามา นี่มันเรื่องของฉันกับมัน เขาตะโกนเสียงสั่น เหมือนพยายามเก็บเศษศักดิ์ศรีที่เหลืออยู่ ผู้ใหญ่บ้านขยับเท้า ก้าวช้าๆ แต่ทุกก้าวเหมือนกดอากาศให้หนักขึ้น เรื่องนี้มันไม่ใช่ของใครคนเดียว มันเป็นเรื่องคดี เรื่องทำร้ายร่างกาย และถ้าแกไม่วางไม้ตอนนี้ แกจะไม่ได้ออกจากหมู่บ้านนี้อย่างที่แกเดินเข้ามา เสียงของเขาเฉียบ หนัก ไร้ความลังเล เด็กสาววิ่งไปคุกเข่าข้างร่างเด็กหนุ่ม เธอจับมือเขา มือที่สั่น อุ่น แต่กำลังอ่อนแรงลงเรื่อยๆ อย่าหลับ ได้โปรด อย่าหลับนะ เขายิ้มอ่อน เลือดไหลลงคาง แต่สายตายังมองเธอเต็มไปด้วยความห่วงใย ผมไม่เป็นอะไร ผมสัญญา แม้เสียงเขาจะเบา แต่คำพูดนั้นสั่นเข้าถึงกระดูกของเธอ แฟนของเธอเห็นภาพนั้น เขาหายใจแรงขึ้น เหมือนคนถูกแย่งทุกอย่างไปจากมือ เขาร้องออกมาเสียงต่ำ เสียงแตก เหมือนหัวใจของเขากำลังแตกจริงๆ เธอเลือกมันงั้นเหรอ เลือกไอ้เด็กจนๆนี่แทนฉัน เด็กสาวเงยหน้าขึ้น น้ำตาไหลไม่หยุด แต่สายตาของเธอไม่สั่นอีกแล้ว เธอพูดช้าๆ ชัด ทุกคำเหมือนคมมีดที่กรีดเข้าไปในจิตใจเขา เขาปกป้องฉัน คุณทำร้ายฉัน ฉันจะเลือกใคร คุณคิดว่าฉันจะต้องถามอีกเหรอ แฟนของเธอเหมือนถูกตบกลางหน้าต่อหน้าทุกคน ร่างเขาสั่น มือจับไม้แน่นจนเล็บขาว ผู้ใหญ่บ้านเริ่มเข้าใกล้ ปืนยังชี้ต่ำ แต่ดวงตาเตือนว่า อีกก้าวเดียว เขาจะไม่พูดซ้ำ วางไม้ ตอนนี้ เสียงนั้นทำให้แฟนของเธอสะดุ้ง รอยยิ้มบิดเบี้ยวผุดขึ้นบนหน้า รอยยิ้มของคนที่เริ่มรู้แล้วว่า ตัวเองแพ้ แพ้ทุกอย่าง ทั้งความรัก ทั้งศรัทธา ทั้งความจริง แต่สิ่งที่เขาทำต่อจากนี้ คือสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด เขาไม่วางไม้ เขาแค่ เปลี่ยนเป้าหมาย เขาหันไม้กลับ ยกขึ้น และหันปลายมันใส่เธอแทน เด็กสาวเบิกตากว้าง โลกหยุด เสียงรอบตัวหายไปทั้งหมด เหลือเพียงหัวใจเธอที่เต้นแรงจนเจ็บเหมือนจะระเบิด เด็กหนุ่มชาวนาพยายามลุก แต่ร่างเขาอ่อนแรงเกินกว่าจะยืนได้ แฟนของเธอคำราม เสียงสั่น เหมือนคนที่ใจแตกสลายจนไม่เหลือเหตุผลใดๆ ถ้าฉันไม่ได้เธอ ก็ไม่มีใครจะได้เธอเหมือนกัน เขาก้าวพุ่งเข้าหาเธอ ไม้ยกสูง พร้อมฟาดลงด้วยแรงสุดชีวิต เด็กหนุ่มตะโกน เสียงแตก เต็มไปด้วยความกลัวจะเสียเธอไป หนีไป แต่เธอไม่ทัน ร่างของแฟนเธอพุ่งเข้ามาอย่างแรง ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความวิปลาส และในเสี้ยววินาทีก่อนที่ไม้จะฟาดลง ก่อนที่ทุกอย่างจะมืดสนิท ก่อนเลือดจะเปื้อนพื้นดินอีกครั้ง เสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด ดังจนต้นไม้สั่น ดังจนทั้งหมู่บ้านสอดุ้ง เสียงนั้นจะเปลี่ยนชะตาของทุกคน นี่คือฉากจบของเรื่องที่ยังคงอารมณ์เข้มข้นสวยงามและปิดเรื่องอย่างสง่างาม ลมเย็นพัดผ่านยอดไม้ กลิ่นดินชื้นหลังฝนยังลอยอยู่ในอากาศ ก้องยืนเงียบ มองไปยังทางดินที่เธอเดินจากไปเมื่อเช้านี้ หัวใจของเขายังสั่น ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เพราะความผูกพันที่เขาไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับคนอย่างเธอ ไม่นาน เสียงรองเท้าหนังเบาๆ ก็เหยียบใบไม้ดังกรอบแกรบ เขาหันไป แล้วสายตาก็หยุดนิ่งทันที เธอยืนอยู่ตรงนั้น ในชุดเรียบง่าย ไม่มีคนคอยถือร่ม ไม่มีรถหรู ไม่มีผู้ชายคนไหนยืนข้างเธอ มีเพียงรอยยิ้มบางๆที่สั่นไหว เหมือนคนที่เพิ่งตัดสินใจครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิต เธอเดินเข้ามาใกล้ มองเขาด้วยสายตาที่จริงที่สุดเท่าที่เขาเคยเห็น เสียงของเธอนุ่มแต่หนักแน่น เธอบอกว่าเธอเลือกเส้นทางของตัวเอง เธอบอกว่าความปลอดภัยที่แท้จริงคือคนที่เคยยืนบังมีดให้เธอในความมืด ไม่ใช่ผู้ชายที่วางแผนทำร้ายเธอ ดวงตาของเธอแดงเล็กน้อย เหมือนผ่านน้ำตาทั้งคืน แต่ภายในแววตานั้นคืออิสระ คือการหลุดพ้น คือความกล้าที่เพิ่งเกิดขึ้น ก้องยืนนิ่ง ไม่รู้จะตอบอย่างไร หัวใจของเขาเต้นแรงจนได้ยินเสียงของตัวเอง เธอเอื้อมมือมา จับมือเขาเบาๆ นิ้วของเธอสั่นเล็กน้อย แต่มือของเขาอบอุ่น มั่นคง เหมือนผืนดินที่รองรับทุกก้าว ชั่วขณะหนึ่ง ทั้งป่าเงียบลง เหมือนโลกหยุดฟังการตัดสินใจของเธอ เธอบอกว่าเธอไม่ได้ต้องการคนที่สมบูรณ์แบบ เธอต้องการคนที่พร้อมจะยืนเคียงข้าง แม้จะมีเพียงรองเท้าเก่า เสื้อซีดและบ้านไม้หลังเล็กกลางทุ่ง ก็เงยหน้าขึ้น มองเข้าไปในดวงตาเธอ เขาเห็นความจริงใจ เห็นความเจ็บปวด และเห็นความรักที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นตั้งแต่วันที่เขาอุ้มเธอออกจากความมืดในป่า เขาไม่ตอบด้วยคำ เขาตอบด้วยการกุมมือเธอแน่นขึ้น ลมพัดแรงขึ้นเล็กน้อย ใบไม้ปลิวหมู่นวลรอบทั้งคู่ เหมือนธรรมชาติยอมรับการเริ่มต้นของบางสิ่งใหม่ เธอยิ้ม เป็นรอยยิ้มที่ยาวที่สุด อบอุ่นที่สุด และจริงที่สุด เขายิ้มตาม แบบคนที่ไม่เคยยิ้มให้ใครนานขนาดนี้ แล้วทั้งสองก็เดินเคียงกันไปบนทางดินสายเดิม ทางที่เมื่อวานมีความกลัว แต่วันนี้มีความหวัง เหนือทุ่งนา แสงอาทิตย์โผล่ขึ้นช้าๆ เหมือนเริ่มต้นชีวิตบทใหม่ของทั้งคู่ และในที่สุด เรื่องราวของลูกชาวนาผู้ช่วยชีวิตเด็กสาวคนเมือง ก็ไม่ใช่เพียงเหตุการณ์บังเอิญอีกต่อไป มันกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความรัก ที่ไม่มีฟ้าชนชั้น ไม่มีความรวยจน และไม่มีใครขวางได้อีกแล้ว